ใครคือครูครูคือใครในวันนี้ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาลใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน you no. มีบุญคุณจะต้องเธอทูดเอาไว้เนือ้นอกล่าท่านสอนเราอบรมให้เราไม่เวัน่านคุณจิตไม่คิดถึงความยากเย็นสอนให้รู้จัก isaw wa kun cham sai <Sanly> ta wa krai no krai priap proi kru mai wa den ruea cha ta ta cha chue kin kin den wa ยามเทวดาขออุษส่วนบุญค้ำชูให้คุณมีสุขช่วนิรันดรเพราะคุณที่สามหมดนามจนใสแต่ว่าใครนอนใครเรียบร้อยครูไว้เพื่อเป็นเกีอจติ कृमे <Gã> र <Administrationísim water avez>